พูดอะพี่สมัยเราบอกว่าสวัสดีค่ะเพื่อนเก๋ เพื่อนเก๋เห็นบ่บูนี่ เด็ดขาดค่ะเพราะว่าอันตรายอีหลี มันอาจจะเห็นให้เราสามารถถูกจำกัดการสร้างรายได้ ตอนนี้ นะคะ การ repost เนี่ยถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยเขาจะส่งมาให้เฮาเนี่ย90 นาที เพราะมันเป็นที่สิ้นสุดของคลิปอ้าวหงค่ำกับมาบัดนี้ <laughs> หน้าจอเราไม่เห็นดวงตานะปกติไหมไม่ปกติค่ะมันต้องเห็น ปรากฏว่าไม่ใช่โพสเป็น10โพสเป็น10 20คุณนะคะเอาบอกง่ายๆเลยก็เลยโอ๊ยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆขึ้น ในขณะที่เวลาเขาไปฟังคนอื่นบอกอะค่ะหลายๆคลิปนี่ก็จะบอกว่า เราต้องดูเพื่อนคลิปยาวคลิปนี้สามารถทำเป็นคลิปวิวได้เท่ากับไป repost เอาค่ะถ้าเขาเห็นว่าท่านเนาะค่ะเขากับไป repost เอาอันนี้วิธีหนึ่งวิธี จะมีแค่ แบบไม่ถึง1 วิไหมคะไม่ถึง1 วิเลย นิดเดียวแล้วก็ไป อ้าวสวัสดีจ้าเพื่อนสาว <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนสาวต่างแดน วันนี้เราจะไม่บ่น โพสต์ของเพื่อนเนี่ยมันจะถูกดันดันแล้วมันก็จะหายไปแต่ว่าถ้าเขาแชร์ไว้ในเพจของเขานะคะ โอ้ที่มักแชร์ไปนะคะ ตรงเนี้ยเพจเนี้ยน่ะ เพื่อนจะชอบพูดความจริง เพจนี้จะดี500คอมเมนต์ก็ครบแล้ว มีเพื่อนใหม่50คนก็ครบแล้วทำอยู่2 วัน แล้วก็ challenge ที่สามีเพราะว่า ระวัง ระวังตัวแจ อันนี้คือ ถ้า session หมดอายุนี่ มันก็จะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆโอ้ยน่ารักที่สุดเลย คุณสายสุขนี่ สวัสดีค่ะขออนุญาต ไล่ตอนช่วง บ่ายโมงจะไปถึงบ่ายสองค่ะมีเวลาลึก คนที่เข้าไปดูจริงๆไม่มีนี่ปัญหามันคือตรงนี้ค่ะปัญหาของตัวเองนี่คือตรงนี้คนที่เข้าไปดูคลิปจริงจังนี่ไม่เป็นโพลมาแล้วนะทำโพลทำผลสำรวจออกมาแล้วคนจะมีสมาธิดูอยู่แค่นั้น ก็บ่แน่ใจค่ะว่า stream เป็นยังไงแต่ว่าก็ มันก็บ่รู้ว่าจะบอกกับเพื่อนเพื่อนว่าจังไดคิดเห็น ตอนนี้ได้100เดียวค่ะ เพิ่นให้เวลาอยู่7 มื้อ ให้เวลาอยู่7 มื้อก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะเราสามารถไป repost เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราถูกปิดกั้นนะคะหลายคนก็บอกมาแต่ว่ามันก็คือว่าแล้วเนาะเพื่อน บางที่มันก็ สำคัญก็คือคลิป reel คลิปรีลต้องมีคนเข้าไปรับชมน่ะ 1,500 ครั้ง ผ่านมามื้อหนึ่งได้แค่ 100 คลิปนั้นปุ๊บ เฮาสิฟังจนจบ แล้วเฮาก็จั่งจะคอมเมนต์คือเพิ่นว่า แล้วเราก็ถึงจะ ถ้าสุด ถ้าปรากฏว่าไม่ใช่ โพสต์เป็น 10 โพสต์เป็น 10 20 พุ้นนะคะ เอาเว้าง่ายๆเลยก็เลย โอ๊ย เดี๋ยว ได้เสียดาย เฮาต้องตรวจเช็คก่อนนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไลฟ์สดโดนเนาะ เพราะฉะนั้นการใส่กล้อง การใส่เสียง การไมค์นะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปใหม่ อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือคลิปที่ได้รับความนิยมนะคะ ถ้าระบบส่งมาให้นะคะ เป็นคลิปที่ได้รับความนิยม บัดนี้ก็เลยว่า แต่บ้านสวนอักษราที่แชร์ไว้น่ะ แล้วเพิ่นจะให้ความรู้ดี แล้วจะมีแค่แบบไม่ถึง 1 วิไหมคะ ไม่ถึง 1 วิเลย นิดเดียว แล้วก็ข้อที่สองก็คือ วิธีที่สองก็คือการเฮ็ดคลิปใหม่ เฮ็ดคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอนี่ เพราะว่าระวัง ระวังตัวแจ อันนี้คือถ้าเซสชั่นหมดอายุนี่ มันก็จะนะคะ เพื่อนๆ คิดว่านะคะ ที่คิดว่าคลิปยาวไม่ถูกส่งต่อ เพราะว่า 2-3 มื้อมานี่ เซสชั่นนี่มาวิเคราะห์นะคะ มาพิจารณา มันมีอยู่สองคน เพจหนึ่งที่ชอบดูก็คือเพจบ้านสวนอักษรา เบิ่งว่าเจ้าของลงคลิปหยังไปแน่ เพราะว่าเผื่อมันจะซ้ำกันจังซี้นะคะ ตอนนี้หาคลิปสตรีมเจ้าของบ่เห็น ก็เลยบ่รู้ว่า ก็บ่แน่ใจค่ะว่าสตรีมเป็นจั่งใด แต่ว่าก็มันก็บ่รู้ว่าจะบอกกับเพื่อนๆว่าจั่งใด คลิปสตรีมเราเนี่ยไม่ถูกส่งต่อ แล้วก็ไม่ได้ยอดเหมือนที่ให้มาเบิ่ง บ่ได้นัดหมาย บ่มีกลุ่ม บ่มีหยังค่ะ ก็คือเฮาเปิดยืนยันตัวตนเฮา แล้วก็เปิดค่าการมองเห็นเนาะ ประมาณ 100 นี่แหละค่ะ บ่เกินนี้ ยอดวิวบ่เกินนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังที่แตกต่างปานใด เพราะว่าด้วย จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย น่ารักที่สุดเลย คุณสายสุขนี่ ทุกอย่างเฮ็ดเบิดแล้วค่ะ ก็จะเหลือไลฟ์สด เพราะว่าขอบแก่น <laughs> ขอบคุณค่ะ ว่าสิเขียนว่าขอบคุณค่ะ เป็นขอบแก่น บ่อย่าลืมว่ามื้อหนึ่งนี่มันจะต้องมี มันจะต้องมีเลยค่ะ มีปัญหาที่เราจะต้องหาทางแก้ไข สิ่งหนึ่งที่สองก็คือ วิธีที่สองก็คือการเฮ็ดคลิปใหม่ เฮ็ดคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอ กำลังสูเหลค่ะ กำลังสูเหลกับเพื่อนพิสมัย กำลังโสหลีว่า จักสิเฮ็ดตามผู้ใด 15 คลิปเรียบร้อยแล้ว จะเหลือเฉพาะนะคะ จะเหลือเฉพาะ เดโอ้สวัสดีค่ะ คนรักหมา เสียงชัดดีไหมคะ วันนี้มีเสียงไหม เพราะว่าเมื่อนั้นไปไลฟ์สดอยู่ทุ่งนาเสียงบ่มีค่ะโอ้ยเสียง ตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวที่คิดให้เฮาต้องออกมาไลฟ์สด เพราะว่า เป็นการบ้านเพื่อนก็จะไม่ค่อยชอบดู ก็คือเกินไม่ได้ อยู่ได้ประมาณช่วงเนี้ยค่ะประมาณ9 วิ 10 วิคือเพิ่นว่าแมนก็มี จะมีแค่ แบบไม่ถึง1 วิไหมคะไม่ถึง1 วิเลย นิดเดียวแล้วก็พอเด็ดขาดค่ะเพราะว่าอันตรายอีก มันอาจจะเห็นให้เราสามารถถูกจำกัดการสร้างรายได้ ตอนนี้ อายุ มือหนึ่งสองเทือค่ะ มือละสองเทือ หมู่ว่านนี่ก็เทือหนึ่งมือก้อนคุณสองมือพูนสองมือนี่พอดี จะมีแค่ แบบไม่ถึง1 วิไหมคะไม่ถึง1 วิเลย นิดเดียวแล้วก็ โพสต์ของเพิ่นเนี่ยมันจะถูกดันดันแล้วมันก็จะหายไป แต่ว่าถ้าเขาแชร์ไว้ในเพจของเขานะคะ โอ้ท่านก็คือคลิป reel คลิป reel ต้องมีคนเข้าไปรับชมน่ะ 1,500 ครั้ง ผ่านมามือหนึ่งได้แค่100นะขอบคุณค่ะยาได้เขาโมโหเป็นคนขอนแก่น อัน challenge คิดออกแล้วค่ะ อยู่15 คลิปเรียบร้อยแล้ว จะเหลือเฉพาะนะคะ จะเหลือเฉพาะ ยาวที่เขาลงในช่วง2 อาทิตย์นี้ด้วยค่ะ แปลกใจอยู่ค่ะ เสร็จแล้วที่สำคัญก็คือว่า เหรียญ คลิป reel คลิปยาวนะคะ คลิปยาวของเรา คลิปยาวของเรา ที่เขาโพสต์ไว้คลิปนั้นปุ๊บเขาจะฟังจนจบ แล้วเขาก็จังจะคอมเมนต์คือเพื่อนว่า แล้วเราก็ถึงจะ ถ้าสุดถ้าบางทีเขากับฝ่าวเนาะค่ะในความฝ่าวของเขาในความใจห่อนของเขาเนี่ย คือเขาส่งมาปุ๊บระบบส่งมาว่าคลิปวิวของคุณพอ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์สดตาม challenge เนาะเพื่อนตาม challenge ที่เขาให้ทำ ประมาณ30 นาทีคิดเห็น ตอนนี้ได้100เดียวค่ะ เพิ่นให้เวลาอยู่7 มื้อ ให้เวลาอยู่7 มื้อแต่จะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะเขาสามารถไป repost อ้าวสวัสดีจากเพื่อนสาว <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนสาวต่างแดน วันนี้เราจะไม่บ่นก็จะเป็นจริงส่วนมากคือไม่ใช่ส่วนมากเลยทั้งหมดคือเป็นเรื่องจริง ที่เพิ่นให้ความรู้ไว้เพิ่นก็จะบ่ให้ร้ายหรอกค่ะเพิ่นก็จะบ่ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์สดตาม challenge เนาะเพื่อนตาม challenge ที่เขาให้ทำ ประมาณ 30 นาทีคลิป reel เขาสามารถที่จะ repost อีกทีหนึ่ง ซึ่งระบบถ้าระบบส่งมาเนี่ยเฮ็ดได้ค่ะแต่ถ้าระบบบ่ได้ส่งนี่อย่าไปเฮ็ดก็ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะคะ หลังจากโพสต์หลังจากคลิปนี้เสร็จเนาะค่ะ30 นาทีก็คิดว่าจะกลับไปลบโพสต์ที่เฮาเคยจ่ม เพราะว่าลักษณะของนั่นอันนี้นี่เฮาจะลืมค่ะบ่แม่นว่า มันจะคือเก่าเด้ค่ะ Facebook เขาจะปรับปรุงระบบของเขาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ตัวเขาเองจะต้องทันเพราะฉะนั้นการไลฟ์สดนะขอบคุณค่ะอย่าได้เขาบ่ฮู้เป็นคนขอนแก่น อัน challenge คิดออกแล้วค่ะ น่าสนใจเราก็จะแชร์มันก็เป็นแพ็กเกจมาตามที่เราได้รับคำแนะนำเนาะค่ะ แต่หลายคนก็มาบอกเขาอีกเด้ค่ะว่า
ต้องขออนุญาตนะคะลงไลฟ์แล้ว เพราะว่ามีสายเข้ามาโอ้เฮาเสียดาย
ลึก คนที่เข้าไปดูจริงๆไม่มีนี่ปัญหามันคือตรงนี้ค่ะปัญหาของตัวเองนี่คือตรงนี้คนที่เข้าไปดูคลิปจริงจัง